ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผม พามาชมรถสวยๆอีกแล้วครับ เทาดำครับ สวยๆแจ่มๆครับ โอ้ยฝนก็ตกครับ ล้อแม็กครับสี่ล้อครับ ดูครับรีวิวแบบไวๆหน่อยนะครับ นี่มีแม็กไลเนอร์ครับ ว่าฝนตกแรงมากเลยครับกลัวโทรศัพท์พังครับ เดี๋ยวไม่มีโทรศัพท์ถ่ายคลิปครับ ฝนตกเยอะจริงครับ สวยๆครับคันนี้ครับ ฝาท้ายเปลี่ยนใหม่ครับ ดูครับท้ายดูรอบๆนะครับโอ้รีวิวช้าไม่ได้แล้วครับแรงขึ้นแรงขึ้นฝนนะครับ ดูครับดูครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในหน่อยครับ โอ้เบาะอย่างสวยแล้วครับกำมะหยี่ครับ ดูครับ โอ้น่าจะเป็นเครื่องเสียงมาก่อนเนาะ ดูครับ สวยๆครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมโทรเบอร์นี้นะครับโทรหาถามเฮียแกได้ครับ เบอร์นี้นะครับ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าหกเก้าหกห้าครับประมาณนี้แหละครับ โอ้ไม่ไหวแล้วโทรศัพท์เปียกครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฮ็กบ่าวดอยครับ และ กดกระดิ่งครับเพื่อรับการแจ้งเตือนใหม่ๆเนาะโอ้ลืมเลยครับราคาครับ คันนี้ราคาเจ็ดหมื่นครับ เจ็ดหมื่นห้าครับ เออเจ็ดหมื่นห้าครับคันนี้สวยครับ แม็กไลเนอร์ล้อแม็กครับ ดูครับ คลิปนี้ประมาณนี้นะครับ โอเคครับสวัสดีครับ